สวัสดีค่ะเพื่อนๆพิพิธภัณฑ์แปลกๆจากทั่วโลก EP ห้า นะคะ วันนี้ขออนุญาตพาไปเที่ยวที่ประเทศไอซ์แลนด์ค่ะ พิพิธภัณฑ์ที่มีชื่อว่า Icelandic Phallological Museum นั่นเองค่ะ หรือพิพิธภัณฑ์กระปูโลกค่ะ ฟังไม่ผิดนะคะ เป็นพิพิธภัณฑ์ที่รวบรวมอวัยวะเพศชายของตั้งแต่คนจนถึงสัตว์ตัวเล็กๆเอาไว้นะคะ พิพิธภัณฑ์นี้นะคะตั้งอยู่ที่กรุงเรคยาวิกค่ะประเทศไอซ์แลนด์ค่ะ มีต้นกำเนิดนะคะมาจากคนที่ชื่อว่าซิเกอร์เดอร์อาจาทาสันนะคะ ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะคะ ได้เกิดสะสมอวัยวะเพศผู้ของสัตว์นะคะ แล้วมันก็ได้เริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆค่ะ เริ่มจากความชอบนะจนกลายเป็นพิพิธภัณฑ์จนถึงทุกวันนี้นะคะเขานะคะได้ทำการสะสมตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ค่ะ นอกจากนี้นะคะไม่ได้มีแต่เฉพาะของสัตว์นะคะ ก็ยังมีผู้ชายอายุ เก้าสิบหก ปีบริจาคอวัยวะเพศของตัวเองมาด้วยนะคะ นอกจากนี้นะคะยังมีอวัยวะเพศของปลาวาฬที่ใหญ่มากๆน้ำหนัก เจ็ดสิบสี่ กิโลกรัม มีความยาวถึง หนึ่งจุดห้า เมตรด้วยกันนะคะนอกจากนี้นะคะของหนูตัวเล็กๆก็มีนะคะวัตถุประสงค์นะคะ เพื่อให้เป็นความรู้กับชนรุ่นหลังนั่นเองค่ะมีที่ไหนกันอีกฝากติดตามด้วยนะคะ